สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นบัวโขดที่น้ำตาลได้ไปขุดมา ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดู เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ล่ะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่กระถาง เอามาใส่กระมังไว้ก่อน รอกระถาง รอกระถาง นี่คือหัวบัวโขดเนี่ยลำต้นจะเป็นแบบนี้ คือน้ำตาลเอามาเนี่ยมันจะหักไง มันหักก็เลยมาใส่แบบนี้ไว้ก่อน ใบบัวเราไปไหนกัน
บอกป้าสิบอกว่าเข้าป่าวันนี้
เข้าป่าไปหาอะไร กินไม่มองป้าเลยนะ ไหนหันมาดูสิ
ค่ะ
หันมาตอบสิไปหาอะไร
หาอะไรลูกใบบัวหาหันไปหาป้าหน่อย บอกสิ แม่นี้พาไปหาอะไรคะ มันจะมีถ้าพูดไปน้องนีจะชอบเป็นต้นตรงมากกว่า ไม่ชอบเป็นไม้เลื้อย
เนาะต้นตรงอ่ะเนาะต้นตรงอ่ะมันสวย
ต้นตรง แต่ทีนี้ คือที่สำคัญน้องนียังไม่เคยเห็นดอก แต่ป้าเขาเห็นดอกแล้วค่ะ ดอกมันสวยนะ เนี่ย มันยังไม่เลื้อยอ่ะ แต่ว่า เพื่อนมันขุดได้อ่ะ ประมาณ หัวมันอ่ะ ประมาณ1 กิโลเลย
แต่ใบสวยเนาะ
อย่างสวยเนี่ยค่ะ
สวย
อันนี้ดอกนี้ก็สวยเหมือนกัน มันก็มีดอก
ที่เฮาสุดได้ฮะ
ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรพี่ อันนี้น่าจะใหญ่อยู่หัวมันน่าจะใหญ่ หนึ่งการขุด
น้องนีขุด บัวโขดเนาะเขาเรียกบัวโขดแหละ
จ้ะ
ถ้าเรียกให้ถูกตามตัวหนังสือก็มาลุ้นกันว่าหัวจะอยู่ประมาณไหน เป็นไม้ประดับที่สวยงามนะ ประดับไว้ในบ้าน
มีดอกด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีดอก มัน เสียมก็มาเล็กนิดเดียว เพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้อยู่ลึก
ได้แล้วจ้ะถึงยัง
หัวเล็กมากเลย
โอ้หัวเลิกบ่
หัวเล็ก แต่ว่าไม่สวยหรอกแต่ว่ามันก็สวยอยู่นะ
อืม กลบไว้คืนนะ
สำหรับ เด็กๆฮะ
กลบไว้คืนนะแล้วถ้าเราเอาไปลงกระถางไปปลูกเนี่ยมันไม่โตหรอ
โตค่ะ
อืม
แต่เราก็พยายามใส่ปุ๋ยเนี่ยหัวมันแค่นี้เอง
อืม
เนี่ยเห็นไหม
โอ้อ่ะ
คือมันอายุการใช้งานยังน้อยอยู่
โอเคกลบไว้คืน
แต่นี้ก็คือเราไม่ได้ดึงออก
หนีได้มาแล้วค่ะ
หัวยังสวยเลยนะคะเนี่ย
หัว เหมือนพวกมันแก้วเลยนะ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าตระกูล
คือพวกนี้มันจะมีถ้าหนึ่งถ้าอายุแก่
เดียวกันนะ
ก็คือ รากมันจะกุดแล้วไงคะ เนี่ยมันจะมีราก ขึ้นมาแค่นี้เอง อันนี้อายุ
มันเกลี้ยงแล้ว
จะ มันจะเป็นเกลี้ยง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า เราจะไปใส่กระถางยังไงให้ดูสวยนะคะ
ดูด้วยความสามารถด้วยความตั้งใจ
นี่
ได้อีกต้นหนึ่งแล้ว แล้วต้นตรงด้วยสวย
สวยมาก นะคะ
นี่
อันนี้รากมัน
โอ้ สุดยอดเลย
ดูฝีมือพี่น้ำตาลขุด บัวอะไรนะพี่น้ำตาล
บัวโขด
บัวโขด
บัวโขดเป็นไม้ประดับสรรพคุณทางยาก็มีด้วย จะได้ไหมนี่ ยังเยอะจริงสัน โอ้ได้มาแล้ว ฝีมือ อุ้ยน้องดีสวยไหม
สวยมากค่ะหัว
สวยอ่ะ
ดูอย่าระวัง
ระวังจะหักใช่ไหม
ตรงนั้น ใช่ค่ะ
แต่เนี่ยมันยังเห็นไหมรากยังมีอยู่เลย อันนี้รากยังเยอะเนาะ
อันนี้มันอยู่ในดินมันต้องมีรากอยู่แล้วค่ะ มันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะ
สวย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 โอเคอุ้ยเก่งจังเลย โอเคค่ะ ถ้าเป็นพี่น้ำตาลนี่ก็คนมักง่ายเนาะ ขุดงัดแงะงัดอู้ โอเคไหมแค่นี้ก็เอาไปเนาะ นี่ ตู้จะละออเนาะเนี่ยดูสิ รูปทรงสวยอ่ะน้องนี
สวยค่ะสวย
สวยสวย
จ้ะ
โอ้ยฝีมือน้ำตาล
หัวมันจะอย่างนี้
แต่ลำต้นมันสวยเนาะ
นี่ ใช่ มันจะแทงรากนี้
คนมาขุดเยอะไหมน้องนี
เขาไม่ค่อยรู้หรอก
เขาไม่ค่อยรู้เฉพาะคนพื้นถิ่นคนพื้นที่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
หรือยังไง
ก็ แถวนี้เขาก็ ไม่รู้ว่าน้องนีก็ไม่รู้ว่าเขาจะคนเขาเล่นไม้ประดับเยอะไหมแต่ว่า อันนี้มันก็อยู่มานานมากแล้ว
เท่าที่น้องนีได้ไปน้องนีเอาไปทำยังไงให้ใคร
โอ้น้องนีก็เอาไปใส่กระถาง ประดับไว้ ที่จริงๆอ่ะที่น้องนีอยากประดับก็คืออยากเห็นดอกมัน ก็เลยถามป้าว่าตอนใหม่ๆว่าป้า ต้นไหนนี้มันมีดอกไหมเขาก็บอกว่า มันมีอยู่ แล้วดอกมันยังไงวะต้นมันเล็ก เขาก็บอกว่ามันมีอยู่เดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาเป็น สีบานเย็นอมม่วง มันมีดอกอยู่นะคะ
มีดอกอยู่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราไม่ได้ใส่ตั้งอย่างนี้เราจะใส่เป็นแนวนอน
แต่ตัวนี้หัวมันแบนเนาะเหมือนหัวมันแบน
ใช่ค่ะมันจะตั้ง ดะตุนเจนะบอง
อืม
แล้วก็ดัดนิดนึงเอาลวดมาดัดให้เขาอยู่ แต่หัวมันจะเล็กนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็จะแตก
ใบนี่จะเหมือนใบอะไรฮะ
ใบบัวบกค่ะใช่หรือเปล่า
เออ
แต่บางคนก็บอกว่าคล้ายใบบัวบก
เนี่ย
แต่ใบบัวบกมันจะอ่อนแต่ทุกนี้มันจะแข็ง
ใบบัวบกมันจะเออใช่ใช่ตัวนี้มันจะแข็งส่วนหัวก็จะคล้ายๆหัวมันแก้วเนาะ เนี่ย
หัวมันแก้วไหม
อืมคล้ายหัวมันแก้วนั่นแหละแต่ตัวนี้มันแบนไง
มันก็คล้ายๆหัวมันแก้วหัวอะไรสักอย่างเพราะวันนี้มันเกิน
น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแหละ
ใช่ค่ะตระกูลเดียวกัน อย่างงามเลยนี่ค่ะ
ได้อะไรบ้างคะน่ะ
หลายๆอย่างเลยค่ะได้เนี่ย ล่าง
ได้มาแล้วต้องทำความสะอาดก่อนล้างน้ำให้สะอาดก่อนใช่ไหมคะ
ก็ คือบางคนแล้วแต่ชอบ บางคนให้ชอบติดที่ดินก็ได้ แต่คือน้องนีเนี่ย จะล้างทำความสะอาดเพื่อจะโชว์ ตัวข้างหน้ามันนะคะ คือล้าง เอาแต่เฉพาะอันนี้ หัว ข้างล่างเดี๋ยวเราจะมาใส่ น้องนีก็ไม่มี สวยงาม
สวยจริงๆอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องนีจะใส่กระถางให้ดูนะ
กะลา เอากะลามาใส่
กะลาค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหน นะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ตรงนี้ก็จะต้องแซะดิน ใส่ก่อน จริงๆเราก็ชอบดินทรายนะ
ก็ไปหาดินทรายดินทรายไม่มีบอกเอาดินตรงนี้แหละ มันต้อง พูดถึงมันต้องเป็นดินทรายแหละถึงจะสวย
มันต้องดิน ใช่เพราะมันชอบดินทรายอยู่แล้ว แต่ดินนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร คือในกรณีที่เรา ขี้เกียจเดิน เรามาใส่ดินก่อน แต่เราใส่ดินเนี่ยเราต้องใส่น้ำไปด้วยเลย คือให้มันชุ่มนิดนึง ก็เราจะวาง จริงๆจริงๆก็ ให้ดินร่วนทรายดีกว่า เพราะว่าเขาอยู่ในเขตบริเวณดินร่วนทรายอยู่แล้ว
ทำอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี้แบบธรรมชาติเอา ธรรมชาติเราไม่ได้มีพิธี
แต่มันก็สวยนะ
ไม่ได้พิธีพิถัน ก็คือในกรณีที่เราอยาก
เดี๋ยว
เอาทำเป็นไม้ประดับ
ขออนุญาตนะคะไม่มองไม่เห็นหน้าเนอะเพราะว่านี่คือ ถือดูที่จะไปดูมุม พอเราเอามาใส่กะลานะคะก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้แต่โดยส่วนมากก็คือจะเอาไปใส่กระถางเนาะน้องนี
ใช่ค่ะกระถาง
จะเอาไปใส่กระถางเป็นไม้ประดับวางในบ้าน
อันนี้ธรรมชาติทั้งหมดค่ะ
ก็ อันนี้เป็นธรรมชาตินะคะเป็นกะลาแล้วก็จะมีดินแล้วเราก็มาใส่ตัวบัวโขดลงไป
เราเอาดัดแปลง ใส่ดิน แล้วก็ใส่
ตัวนี้ก็จะเป็นดินนะคะที่ขึ้นตามจอมปลวก แต่ว่าไม่ทราบว่าเรียกอะไรน้องนีว่าเรียกมิมใช่ไหมมันจะขึ้นเป็นสีเขียวมันตะไคร้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะสวยนะคะจะสวยอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย ก็ได้มาเยอะเนาะวันนี้ได้มากี่หัวเนี่ย
โอ้โหเต็มนี่เลยค่ะ ขุดมาได้เยอะแยะเลยค่ะ มีแต่หัวสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
สวยๆเนาะ ดู
ชู
นี่
บางคนก็ใส่กระถาง บางตัวนี้เริ่มจะมีดอกแล้ว ดอกมันก็เริ่มจะออก
สวยนะคะสวยเนี่ยสวยเป็นไม้ประดับเป็นไม้ประดับ
มันแล้วแต่หัวแล้วแต่
นี่ก็สวยเนาะ
อันนี้สวยคือตั้
โอ้
งแบบนี้ ตั้งชูแบบนี้ ให้พี่น้ำตาลลองใส่พี่น้ำตาลเอาหัวไหน เดี๋ยวน้องนีขุดให้ แล้วเราต้องเลือกกะลาก่อน เลือกกระถางก่อน กระถางไหนสวยสุดเอากระถางนี้ดีกว่ารู้สึกว่าจะใหญ่นิดนึง
ใหญ่
เดี๋ยวจะ ให้พี่น้ำตาลใส่ดินเนาะ ว่าเสียงอะไรน้องแน่งน้องแน่งก็คือตรงนี้
ควาย
ตามาเลี้ยงควาย เอาควายนะคะ
จะทำได้สวยเท่าน้องนีไหมเนี่ยใส่ดินก่อน เนี่ยเป็นดิน ใส่เยอะไหมนี่ อุ้ยเต็มเลยเหรอ
ไม่ต้องเต็มมาก
แล้วก็ใส่น้ำใช่ไหม
พี่น้ำตาลจะเอาหัวตัวไหน หัวนี้ก็สวย
หัวนี้สวย
เดี๋ยวต้องล้างน้ำก่อนแป๊บนึง หัวสวย
อันนี้เราใช้วัสดุธรรมชาติกะลาที่ใช้แล้วนำมาใส่บัวโขด บัวโขดนี่ก็ต้องล้างน้ำให้สะอาดอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องนี่ทำอย่างนี้เนาะ
มัน คือให้โชว์
ให้มันเป็นหลุมเนาะทำให้เป็นหลุมให้เท่ากับหัวของบัวโขดนี่แหละ ก็วางให้ตรงกดได้ใช่ไหมกดได้เนาะ
กดได้ค่ะค่ะ วางกับพื้นก่อน ยาตัวนี้ใส่
อันนี้เราไปใส่อะไรเนี่ยไปใส่ลวดเนาะ
ใช่ค่ะต้องเอาลวดมาดัดนิดนึง ดัดเพื่อให้มันอยู่ตรงก่อนให้มันอยู่ทรง อย่างนั้นก็มันก็จะล้ม ดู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  พอแล้วจะใส่ไป มันจะดูไม่สวย เราจะใส่ตัวนี้นะคะใส่มอสถ้าน้องนีก็เรียกว่ามอสแหละ หรือว่ามิ้นท์ที่น้ำตาลเรียกอะไร
พี่ไม่รู้พี่จะเรียกอะไรเนาะถ้าพี่เห็นอย่างนี้พี่ก็เรียกดินตะไคร้ขึ้นดินขึ้นน้ำดินก็ขึ้นโคลน
อืม ก็เรียกว่าตะไคร้เนาะตะไคร้ตะไคร้ดิน
ไคร้ดิน
ไม่ใช่ตะไคร่น้ำ
ใช่
อืม จะเป็นตะไคร้ดิน
ก็จะ เรียกอย่างนั้นแหละ อันนี้สวยเต็มอันนี้หมดดินแล้ว
เดี๋ยวพอสักพักมันก็จะรวมตัวแล้วมันจะขึ้นมาใหม่
เรียบร้อย ไม่ใช่เรียบร้อยด้วยฝีมือตัวเองนะคะ <laughs> สวยนะคะสนใจกันบ้างไหมเนี่ยเราขุดเป็นไม้ประดับไปเป็นไม้ประดับเอาไว้ในบ้านนะในร่มนะคะเอาไว้ในร่มส่วน สรรพคุณทางยาเนี่ยก็จะรักษาฝีได้คือเป็นยาที่ใช้ภายนอกนะคะเอามาทุบใช่ไหมมาทุบแล้วก็โปะเนาะถ้าเป็นแผลเป็นอะไรนี่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ ก็สรรพคุณทางยามีด้วยประโยชน์ ไม้ประดับก็สวยนะเห็นบอกว่าจะมีดอก สีบานเย็น
สีชมพูใช่สีชมพูบานเย็นอมม่วงค่ะ
เนี่ย นี่เราได้แล้ว2กระถางทุกอย่างคือมาจากวัสดุธรรมชาติ เนาะ น้องนีถือตัวนี้ นี่สวยไหมคะสวยไหมนี่
อันนี้จะมาจากธรรมชาติทั้งหมด
เทียบนะ
รดน้ำก่อน
นี่ ได้แล้ว
อันนี้อยู่ในร่มได้ค่ะ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะทนแล้งก็ได้ คือเขาอยู่ในป่าแล้ว ในป่ามันก็เขาก็ทนแล้งได้ แล้วเขาก็ อยู่ฝนได้ ทนแดดทนฝนพูดง่ายๆค่ะตัวนี้
สวยสวย
ค่ะ รากเราก็จะลงกับเขาแล้ว
ถ้าลำต้นตรงนี่ก็จะเป็นไม้ประดับที่สวยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาลวดนะคะ มายึดไว้
ใช่ค่ะ ต้องลวดยึดให้มันตรง บางคนก็ แล้วแต่
แล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่ความชอบ
ชอบ
โอเคนะคะ ได้แล้ว อันนี้ไม้อะไรนี่ อันนี้ด้วยนะ ดู
ไม้อะไรบ่พี่ ก็ไม่รู้จักเหมือนกันมันอยู่ในป่าเขาไม่รู้เขาเรียกอะไร
อยู่ในป่าแต่ก็สวยเนาะ
ไม่เรียกพันธุ์อะไรไม่รู้ หัวมันลงมา
หัวจะเหมือนกระชายหัวจะเหมือนกระชายเนี่ยหัวเหมือนกระชายแต่ก็เป็นไม้ประดับนะ
ใช่ หอมมากเลย
สวยสวยเหมือนกัน ดูซิไปเอากระโบกมาอีกเขาเรียกต้นอะไรนะต้นบอนโอ้ต้นอะไรนะ
ต้นบอนเลย มีติกระบุกเฮาอีกจ้ะ
เด่นเต้ กระถางนี้มีแต่หัวเพราะว่าในส่วนใบ หลุดออกไปแล้ว มันเปราะเนาะตอนนี้ก็คือเหลือแค่หัวกับ ตกลงไม่รู้ส่วนไหนเป็นส่วนล่างส่วนบน
อันนี้บนสิคะ อันนี้คือยอดมัน
ยอดมันแต่ว่ามันก็จะแตกยอดออกมา
ใช่เราต้องมาดู
ต่อไปคือขาดไปก็จริงแต่ว่ามันจะแตกยอดออกมา
ใช่ค่ะ ตัด
ก็มีแต่หัวใหญ่
ใช้เวลานิดนึง
นี่ สวย ถ้าแตกยอดมานี่ก็คือตรงเลยนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะแตกยอดมาก็จะตรงก่อน ต้นก็จะตรงก่อน
เท่ากับปลูกผักกระแยงเลยนะเนี่ย
เป็นกระถางเลยใช่ไหม
<laughs> กระถาง กะว่าต้นไม้ก็ได้ดูใช่ไหมบัวโขนนี่ก็เป็นไม้ประดับไปผักกระแยงนี่ก็ไว้กินไป
สนามนั่นอะ